วันนี้มาอยู่กับครูนาวันที่ สิบสี่ นะคะ เป็นวันสุดท้ายของพวกเราในการฝึกพลังหัวใจ แล้วสิ่งสำคัญที่วันนี้ที่เราจะฝึกกันก็คือการกลับมาดูแล inner world ของเรานะ และแน่นอนมันจะไม่สามารถดูแลได้ถ้าเราไม่จัดเวลาให้มามีสมาธิกับตัวเองนะ เพราะว่าพลังหัวใจเนี่ยเขาเป็นพลังที่มีพลังมหาศาลมาก แต่เขาจะสามารถทำการได้ดีเนี่ยเวลาที่เขาได้นั่งนิ่งๆ แล้วก็อยู่ใน process ของการมีสมาธิภายในนะ เพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่จะมีสมาธิกับโลกข้างนอกค่อนข้างเยอะ แล้วมันทำให้กระแสหรือคลื่นหัวใจเนี่ยมันบางลง เพราะฉะนั้นคุณนันก็เลยเป็นแฟนตัวยงมาก เวลาที่จะบอกให้ทุกคนเนี่ยฝึกโลกภายในให้แข็งแรงเนี่ย เราจะต้องจัดเวลา อย่างตอนเนี้ยคุณนันก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะ เตรียมพร้อมขัดสมาธิ <laughs> ที่จะพาทุกคนฝึกสมาธิกัน แล้ววันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้จัดเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณแอนจะพาทุกคน guided meditation นำสมาธิให้ทุกคนได้จัดเวลาฝึกบทนี้เนี่ยสม่ำเสมอ เป็นบทที่ต่อยอดมาจากการปรับคลื่นพลังงานหัวใจ ให้หัวใจเรารู้สึกถึงความรัก ให้หัวใจเรารู้สึกถึงความปรารถนา ความรักในภารกิจ รักในชีวิตของเรา รักในหน้าที่ของเรา รักในวินัย รูทีน กิจวัตรของเรา นะ มีความปรารถนาในชีวิตเพิ่มมากขึ้น นะ ซึ่งมันเป็นความปรารถนาที่มันไม่ได้มาจากความอยาก แต่มันเป็นความปรารถนาที่มันมาจากก้นบึ้งหัวใจว่าเราอยากสร้างอะไรให้กับชีวิต และต่อไปก็คือการ fulfill ค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกของเราภายใน แล้วก็มองเห็นนิสัยเดิมๆ มองเห็นสิ่งเดิมๆที่เราต้องสละออกไป แล้วก็เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆ แล้วก็คนใหม่ๆ ที่เราต้องการจะเป็น นั่นคือ process ของการมานั่งฝึกสมาธิด้วยกันกับคุณแนน อยากให้ทุกคนได้จัดเวลาฝึกบทนี้สม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวคุณแนนจะทำเป็น sequence ให้ช่วง intro แล้วก็กรอไปจนถึงช่วงเข้าสมาธิ ใครที่กลับมาทำซ้ำ เราก็กดตรงข้างล่างลิงก์ YouTube เห็นไหม มันจะมีช่องช่องให้เรากดเข้าไปตรงเข้าสู่สมาธิ เราก็จะได้กรอมาฝึกตรงนี้กันได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครพร้อมแล้ว ให้เวลาตัวเองส่วนตัวนะ ใครมีหูฟังก็จะดีมาก จัดเวลาอยู่กับตัวเอง แล้วไปฝึกสมาธิกับครูแนน สมาธิใจเบากันค่ะ ให้ทุกคนค่อยๆหลับตาลงช้าๆ จัดร่างกายให้ผ่อนคลาย สามารถวางมือไว้บนหัวเข่า หรือหน้าตักของเรา หายใจเข้าให้รู้สึกถึงความเป็นปัจจุบัน ทุกลมหายใจเข้าของเรา ให้รู้สึก การนำพา ความรู้สึกของเรา มาที่ตรงนี้ ตั้งมั่น อยู่ในปัจจุบัน หายใจเข้าและเมื่อหายใจออก ให้เราปลดปล่อยความรู้สึกที่ถ่วงรั้งเราไว้ หายใจเข้า และหายใจออก ให้เรารู้สึก ร่างกายผ่อนคลาย ปลดปล่อยสิ่งที่ถ่วงรั้งด้านอารมณ์เราไว้ และให้เรารู้สึกถึง อากาศ รู้สึกถึงพลังงาน ที่ดีรอบตัว ทุกการหายใจเข้าให้เรารู้สึกถึง พลังงานลม พลังงานพื้นดินที่เรานั่งอยู่ พลังงานมีอยู่รอบตัวของเรา ให้เรารู้สึกถึงความเป็นปัจจุบัน ของพลังงานรอบตัวของเรา เมื่อเรา รู้สึกถึง พลังงานรอบตัว ความเป็นปัจจุบันรอบตัว ให้เรารู้สึกถึง ความรักในชีวิตของเราวันนี้ ความรักที่เรามีต่อชีวิต ที่กำเนิดเกิดมา ความรักที่เรามีต่อโลกใบนี้ โลกของเรามีความรักมากมาย เป็นความรัก ที่ มีอยู่รอบตัว ต้นไม้ที่คอยทำงานให้เราตลอดเวลา แสงแดด ที่คอยส่องแสงให้เราตลอดเวลา ให้เรารู้สึกถึงความรักในชีวิต แล้วชีวิตจะเริ่ม เผยความรักให้เรา ค่อยๆปูทาง ความโชคดีให้เรา จากนี้เป็นต้นไป ต่อไปให้เรารู้สึกถึงความปรารถนาที่อยู่ในใจเรา ความปรารถนาในการสร้างชีวิต ความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ความปรารถนาที่วันนี้จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ลงมือทำสิ่งต่างๆ โดยที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่กลับมาเสียใจภายหลัง ทุกๆวันในการใช้ชีวิตเราจะรู้สึกว่าเราใช้อย่างคุ้มค่า เราตั้งใจ เราเริ่มเข้าใจในการปล่อยวางในชีวิตมากขึ้น เราเริ่มมีสติในการเดินทางในแต่ละวัน ด้วยความฝัน ด้วยความหวัง ด้วยความศรัทธา ในชีวิตของเรา ซึ่งในระหว่างการเดินทางในชีวิตของเรา เรารู้สึกเติมเต็มทุกวัน เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกขาดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ด้านการเงิน หรือด้านต่างๆ เราจะมีสติในการกลับมามองเห็นสิ่งที่เรามีเสมอ สิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวเสมอ เรายังมีสุขภาพที่ดี เรายังมีมันสมองในการทำงาน เรายังมีความรักที่ดีที่มอบให้กับตัวเอง เรามีรอยยิ้ม เรามีดวงตาที่สดใส เราเริ่มเห็นความใจดีจากผู้คนมากขึ้น เพราะพวกเขาได้รับพลังงานที่ดีจากเรา ได้รับรอยยิ้มที่ดีจากเรา เรารู้สึกเติมเต็มในแต่ละวัน เรารู้สึกเติมเต็มในทุกการเดินทาง แม้บางครั้งเราจะหลงลืมไปบ้าง แต่เราจะรู้ตัวและกลับมาเติมเต็มความรู้สึกภายในของเราเสมอ เราโอบรับ เราโอบกอดตัวเองด้วยความเข้าใจ เราให้เวลาการเดินทางในชีวิตของเราอย่างอุ่นใจ และในระหว่างการเดินทางเราจะเริ่มเห็น ตัวตนเก่าๆที่เรา รู้สึกว่าไม่ได้ เหมาะกับ ทางที่เราจะเดิน นิสัยเก่าๆที่เรา ยอมที่จะต้องสละไป เพื่อการสร้าง อนาคตใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เราจะเริ่มมองเห็น ข้อเสียของตัวเอง วันนี้ไปเราจะเริ่มค่อยๆปล่อยเขา เพราะเรารู้ว่า เรามีคุณค่าในการเป็นมนุษย์ที่ดี เรามีคุณค่าในการเป็นบุคคลที่ดี ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและให้กับผู้อื่นต่อไป เมื่อเราเริ่มเห็น ตัวตนเก่าๆ เพียงแค่เราเห็นและเราก็ สละ ออกไป และเราเริ่มเห็น ตัวเองในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบที่มี ความเข้าใจ ในโลกมากขึ้น เข้าใจในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และเข้าใจในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ตัวตนใหม่ๆของเราวันนี้เป็นตัวตนที่ มีพลังของความหวัง ความศรัทธาในหัวใจ เพิ่มมากขึ้น มีพลังของความเข้าใจผู้คนรอบตัว มากขึ้น มีพลังของความใจเย็นแล้วก็นิ่ง เพราะเรารู้ว่าเวลาที่เรานิ่ง เราไม่เป็นทาสของอารมณ์ ปัญญาของเรา ความชาญฉลาดของเรา จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ตัวตนใหม่ๆของเราจะเริ่มเป็นอิสระ จากอารมณ์ของคนอื่น เราจะเป็นอิสระจากพฤติกรรมของคนอื่น เพราะว่าเรานิ่งมากพอ และปล่อยให้เป็นมากพอ ช่วงสุดท้ายอยากให้ทุกคนได้โอบรับ ทั้งความรัก ทั้งความเติมเต็ม ทั้งความปรารถนา ทั้งนิสัยใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามา ในปัจจุบันนี้ รู้สึกให้ชัด มองภาพให้ชัด และนำความรู้สึกนั้นกลับมาในปัจจุบัน และนำความรู้สึกนั้นมาใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันของเราต่อไป ให้ทุกคนค่อยๆนำความรู้สึกกลับมานะคะ แล้วก็ลืมตาช้าๆมาพบกับครูแนนกัน นี่ก็เป็นการฝึกสมาธินะคะ ใน guideline ของครูแนนเนี่ยก็จะรวมสิ่งที่เราเรียนกันไป เราจะรู้สึกถึงความรักมากขึ้นนะ เราจะรู้สึก content หรือพอใจในชีวิตของเรามากขึ้น ในการเดินทางไปสู่ความฝันของพวกเราเนี่ยนะ ในระหว่างการเดินทางสำคัญมาก เราต้องจับตัวเองให้ทันว่าเรารู้สึกขาดหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกขาดเนี่ย หัวใจเราจะไม่ค่อยมีพลัง เราต้องกลับมาเห็นในสิ่งที่เรามี เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น แล้วนำความรู้สึกนั้นเนี่ยออกมาสร้างอนาคตของเรา นี่คือคีย์สำคัญมากๆของการเรียนบทนี้กันนะคะ คุณแอนหวังว่าทุกคนจะใช้บทนี้ฝึกสม่ำเสมอ แล้วก็คุณแอนก็จะเป็นกำลังใจที่จะเดินทางให้กับทุกๆคนต่อไปนะ ฝึก skill ฝึกองค์นะ ให้เราแข็งแรง กล้าเผชิญกับปัญหาด้วยหัวใจที่มั่นคง แล้วก็หัวใจที่เป็นอิสระ นี่คือเป้าหมายของคุณแอนและก็ห้องเรียนความสุขกันนะคะ เดี๋ยวใครเรียนจบแล้วนะ ส่ง message มาทักทายคุณแอนได้ว่าเราได้อะไรบ้างจากคลาสนี้ แล้วก็คุณแอนหวังว่าจะได้รับข้อความดีๆจากทุกคน เพราะว่าคิดถึงทุกคนจังเลย ทุกครั้งเวลาที่สอนเสร็จก็จะคิดถึงว่า เอ๊ะ เราไม่ได้เจอกันแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แล้วก็ enjoy กับชีวิตกันมากขึ้นนะ วันนี้คุณแอนไปก่อน สวัสดีค่ะ